ระวังคำอันตรายที่จะทำให้คุณจับโกหกไม่เนียน เวลาที่เราอ่านภาษากายใครก็ตาม เวลาที่เราต้องการจะจับโกหกว่าเขาพูดจริงหรือพูดไม่จริงเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณห้ามทำเด็ดขาด ผมบอกเลยว่าห้ามทำเด็ดขาด คือการพูดคำว่าโกหก คุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณสมมุติว่าคุณกำลังสังเกตใครก็ตามเนี่ย แล้วคุณกำลังมองอยู่ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดมันจริงหรือเปล่าวะ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณพูดคำว่าโกหก คุณรู้ไหมครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมทันที สิ่งที่เขาแสดงออกมาทั้งหมดเนี่ย เขาจะเปลี่ยนเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเริ่มตระหนักแล้วว่าเฮ้ย ไอคนคนนี้เนี่ยมันเริ่มสังเกตเราแล้วนะ แล้วเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมไปเรื่อยๆ แล้วมันจะทำให้คุณจับผิดเขายากหรือแทบจะจับผิดไม่ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากทุกคนไว้ว่า เวลาที่เราอ่านภาษากายเขาก็ตามเนี่ย เราต้องไม่ทำให้เขารู้ตัวหรือทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังถูกจับจ้องอยู่ ไม่อย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่มันออกมามันจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ผมเควินจากเพจอ่านใจได้ไม่ต้องใช้พรสวรรค์ครับ